อ่ะดึกมาเลย ปึ๊บ นี่ครับ แล้ว ปลานิลปลานิล นี่ครับ ปลานิลปลานิล สานั้นใส่รอบไว้ สาหนึ่งใส่รอบบ่ท่านนั้นเอาสานี่บ่นะ <laughs> เอาด่างลงกลางสานี่บ่นะ พานเอียงจัดการอีกแล้วมื้อนี้ สานี่มีปลาขาวครับ ปลาขาวตะเพียนแต่ว่าก็บ่ได้ปล่อยคือกันล่ะจะมันมาจังไดบ่มันมีปลาขาวตะเพียนกับปลานิลล่ะ ตัวขนาดเดียวกันกับสานั่นล่ะ เดี๋ยว พานเอียงแล้วสิลงคือบ่สูบยาอันเบิดก่อน นี่ครับ บ่ได้ให้อาหารนี่หยังหรอกครับนี่ก็ได้ธรรมชาติมีแต่เอาต้นกล้วยต้นหยัง นั่นน้ำนั่นครับนี่ กล้วยกำลังแพร่ หมากลำไยปีนี้ลำไยก็บ่เป็นดอกบุเนี่ยหรือดอกน้อย ทุกปีมันเต็มเลยเนี่ยเงินเป็นหมากน้อยแล้ว โอ้หมากน้อยแล้วเนาะบัดนี้เป็นหมากน้อยแต่บ่ดกคือทุกปีทุกปีเนี่ยงากองกว่านี้หมากลำไยเนี่ยต้นนี้ตัดงาออกเนี่ยต้นลำไย ลำไยกำลังเป็นหมากน้อย นี่พี่น้องหมากลำไยกำลังติดหมากแล้ว เป็นหมากน้อยแล้วไปพ้นบ่ได้ออกมานะ บ่ได้เข้ามานี่ อยู่ในสานอก นี่ครับ มื้อนั้นก็ได้มาต้มปลาใส่ผักหวานนี่ผักหวานกำลังปงยอดครับเนี่ยยอดนี่แล้วที่ กองไว้เป็นผักหวานครับเนี่ย เพิ่นเด็ด น้ำมันก็เลยหัวสิปงยอดนี่ผักหวาน ต้นผักหวานเพิ่นกองไว้ครับเพื่อสิได้เด็ดยอดง่าย นี่ต้นลำไยครับเนี่ยปีนี้ ก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ถึงกับดกหลาย มันมี 2-3 ต้นทั้งคนอีก 4-5 ต้น 6 ต้นทั้งคน นี่ครับกำลัง เป็นหมาก นี่หมากน้อย นี่ครับ นี่หมากน้อยลำไยครับเนี่ยกำลังติดครับนี่ครับกระดกอยู่ นี่ แต่ก็บ่ถึงกับทุกปี หมากลำไยครับ มันล้นก็หลายครับผมมันล้ม นี่ครับ หมากลำไย งาทั้งพีก็หลายอยู่ นี่ต้นผักหวานนี่กันครับเนี่ย ผักหวานกับใบมะกรูดครับเนี่ยต้นกูดตัดออกมันต้นใหญ่ ลำไยครับ ลำไย เป็นหมากหน่อยครับ จิต นี่ครับ มันโลนจิ้มกระไร นี่ครับ ลำไยลำไยทั้งพุ่นก็มีอยู่ครับ ทั้งพุ่น5-6 ต้น ประมาณ10 กว่าต้นล่ะ นี่ หมากลำไยหน่อยครับ จิตอยู่ ช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมผลมั้งมันค่อยสิใหญ่นี่ครับเนี่ย แล้วบงม่วงล้นไปแล้วบงม่วง พานเอียง ในเวลาละ ลงใส่ด่างมั้ง กล้วยไข่ครับอันนี้กล้วยไข่แต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่ นี่ครับนี่ กล้วยไข่แต่ว่าหน่วยใหญ่ หน่วยกล้วยไข่ครับนี่งาม หน่วยเป็น ซ้ำกล้วยหอมครับนี่หน่วยกล้วยไข่ สุกเหลืองให้น่ะบักม่วงล้นหลายอยู่ ม่วงก็ล้นหลาย ท่านเอียงลงละ ท่านเอียงลงใส่ด่าง ฮะ ไปหาเก็บ เพิ่นไปเอาหม่องเพิ่นหาไปแล้ว นี่ครับ ลงใส่ละยังเสียครับอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวน <laughs> ลองมึงดู แต่ทิศไลว่าตอนเราใส่เสียแรกติดดีแต่ว่าเทียที่สองบ่สไลหันแล้วว่า เนี่ยเขาใส่เที่ยวสามเนี่ย วันที่เคยชินเหรอที่ยัง นางอยู่ สร้างอย่างกำลังกลางด่างอยู่ วันธรรมดาวันทำงานเราเป็นพานเป็นสร้างแต่วัน หยุดเราเป็นพานออกหาอยู่หากินน้ำตรงไห้ตรงหน้าครับพี่น้องน้ำบ้านน้ำเมืองเฮานี่แหละหาอยู่หากินแบบวิถีธรรมชาติ ชีวิตแบบบ้านๆครับ อยู่บ้านก็บรรยากาศดีครับอากาศดี ฝนกำลังครึ้มมาอีกแล้วครับ กำลังครึ้มกำลังหยังฝนก็ได้กำลังมา นี่แหละอีสานบ้านเฮาครับ วิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆมื้อรุ่นก็สิพาไปเบิ่งทางโศกแฮทางหนองทับคุ้ยอยู่ว่าเป็นจังไดแล้วโศกแฮเป็นจังไดหนองทับคุ้ยเป็นจังไดได้พาไปเบิ่งว่ายุค2002นี่เปลี่ยนแปลงไปจังไดแน่ พาเอียงดำเนินยาวไปแล้วพุ่นอ้อมแล้ว แล้ววันอาทิตย์แล้วแล้วว่า สุดพอดีครับสุดดังพอดี ฝนกำลังสิตกครับเนี่ยฝนมืดมาแล้วครับกำลังล้มแว่แว่มืดมาแล้วอากาศมันมืดครึมๆ ฝุ่นเสียงมาแล้วครับเสียงจืดจืดจืดมาแล้ว พอดีแหละใส่รอบไว้หน่อยมันว่าพานเอียง ใส่รอบไว้นี่ฝนตกมันสิขึ้นนี่นะ บ่ขึ้นก็50 50หรอกไปอาจจะขึ้น วิธีการหาอยู่หากินครับ ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วปกเป๊กปกเป๊กมาแล้ว นี่มาแล้วครับ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว นี่ครับ บรรยากาศหาอยู่หากินตรงไหนตรงหน้า ฝนฟ้าก็มาแล้ว
ที่กระเป๋าผมไว้นะ
ไหนล่ะเดี๋ยว นี่ก่อนครับพี่น้อง ติดแล้วครับ ปลานิลครับ พานเอียงกำลังปวดอยู่ ปึ๊บปั๊บ แต่ละว่าไม่ตีไรก็ติดไว้เลย นะ นี่ครับฝนเริ่มมาแล้วติดแล้วพานเอียงกำลัง ปลดปลาอยู่ เก็บ ของกันพี่น้องข้าวนึง นี่ครับฝนตกแล้ว พานเอียงกับปลานิ้นขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ได้ปลานิ้นมาตัวหนึ่งทีมันติดด่างหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ฝนตกอยู่ตรงหน้าครับเนี่ย ใส่ด่างไว้ละเดี๋ยวลงยามครับ ตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮาครับ เริ่มเปียกแล้ว รถจอดไว้พุ่นครับเนี่ย
เนี่ยจอดนี่
บ่ไม่หันก็ได้
เอาจอเอาของมาที่ไหน จอดนั่นละไม่ยังดอก
บ่ไปหยังรถไงบ่ไปหยังเนาะ นี่บรรยากาศฝนตกครับตรงไห้ตรงนาบ้านเฮาพี่น้อง เยี่ยมนาน้ำไห้ นี่ครับหลังจากฝนเอียน แดดก็ออกครับเนี่ย แสงสีทองเริ่มสาดส่องพูนฝนทั้งในบ้านครับฟังในบ้านคูขาดครับ บรรยากาศฝนเอียนครับ ตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮา นะพี่น้องมันเนี่ยน้ำใสใจจริงจังน้อยก่อนแก่หนาวพอฝนตกเศร้าไหมนี่พานเอียงแล้วว่าแก่จังน้อยแล้วว่าเนี่ย นี่เผาแล้วครับนี่ปลากับเจียว นี่กับเจียวสองเศร้าจังน้อยแล้วว่า บ้านๆนะครับนี่แบบบ้านๆจะดราม่าเด้อธรรมดาการหาอยู่หากิน การกินก็เป็นแบบธรรมดาครับ กินกันยังสี่ละบ้านเฮา ง่ายๆเดี๋ยวใส่ไว้ดาวดังเลยเดี๋ยวสิลงเบิ่งอีกทีนึง พานเอียงกำลัง ลง เบิ่งด่างแล้วหาบักหอยนำ แล้วว่าบักหอยจูบหน่วยใหญ่ท่านว่า ต้องหาหูปลาไหลพร้อม หลายอย่างแล้วเห็น นี่ครับ หลังฝนตกครับฝนตกเอียนแล้ว นี่กำลังที่เบิ่งด่างว่ามันติดบ่ปลา มันสิเป็นจังได กำลังไหลมาเรื่อยๆครับ ติดบ่ยัง ติดสมบ่ <laughs> บ่ แม่นบ่ ติดอยู่หั่นจังยังว่าแต่ว่าติดจักโตนั่นล่ะ <laughs> ปลานิลเด้อ โอ้ปลาขาว ติดแล้วครับตัวนึงปลาขาวตะเพียน ตัวซ้ำไหลยกขึ้นมึงด้วย โอ้โอ้กำลัง เสียบ เดี๋ยวไปรัดเราทั้งคนก่อนนี่ครับเอาขึ้นมาแล้วทิดด่างปลาขาวเพี้ยนครับ ยามแดง ฟ้าฝนนี่ครับตัวซ้ำเนี่ย เสียงกบเสียงเขียดครับ ยามแลง มุงไห้ทงนะ นี่ปลานิลจ้ะ นี่ติดอยู่แล้วปลานิลอันนี้เป็นปลานิล ท่านยังกำลังปวดอยู่ ปึ๊บโอเค ปลานิลปลานิล เอา ลงน้ำลงน้ำ เดี๋ยว จับปลาทั้งโคกบ่ได้พี่น้องเอ้ยหากินได้เด้อ ครับ ไหนละ ตัวที่สอง อ่ะพอได้อยู่ได้กิน แม่นว่าปลาหยัง ตะเพียน เออพอดี ติดแล้วปัด แม่นบ่ บ่เห็นพี่น้อง บางอุ้ม เออเห็นแล้วโอเค เออหรือขึ้นทางไหนทางนี้วะดึงมาเลย เออปลานิลบนปลาขาวตะเพียน นี่ นั่นเองกำลัง นั่นอยู่ ลำไยครับอันนี้อยู่หน้ากล่องลำไย เออตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เนาะ ปลาขาวก็ปลาไข่เข่าเนาะ เออ นี่ครับ อีกแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ย นี่ครับ สดๆจาก สระ ติดหมองเก้าเจ้ะ ตัวใหญ่บ่เนี่ย อ่ะ ไปเบิ่งดูยกขึ้นเบิ่งดู อ๋อนี่ครับ อ่ะดึกมาเลย ปึ๊บ นี่ครับ แล้ว ปลานิลปลานิล นี่ครับ ปลานิลปลานิล ปลาขาวตัวหนึ่งครับปลานิลครับ ปลานิล3ตัวปลาขาว1ตัว เออ เนี่ยที่เดียวครับเนี่ยปลานิล อันนี้ยังขึ้นอย่างแล้ว ผมเดี๋ยวเบิ่งฟังทั้งนี้ครับอันนี้ว่ามันสิติดป่ะ <laughs> หลุด <laughs> หลุดแล้วพี่น้อง เขาไปหยัง หาไหม จากว่า ติดบ่สั่งทั้งเนี่ย บ่ติด
โอ้ติดด้วย
บ่ ติดอยู่ท่านว่าพานเอียงว่าติดอยู่หั่น เบิ่งเหือนปลาหยังเหือนปลานิลเหรอมั้ง รุ่น บ่หลุดเด้อ
ติดป่ะ
หลุด ออกป้องขาดมั้ง หลุด พานเอียงกูแล้วครับ คำแล้ว กบเขียดห้องแล้วออกแอกออกแอกแล้ว ติดอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ติดหลายตัวอยู่เอาขึ้นแล้วก็มี แล้วก็อยู่ในด่างเจ้าปลาขาวหลุดตัวหนึ่ง กำลังกูด่าง เรียบร้อยพานเอียงเอาขึ้นมาแล้ว ติดอยู่กับด่างนี่สองตัว หลุดตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้ขู่อยู่เดี๋ยว กบเขียดห้องแล้วครับยามแลง ห้องให้ตรงหน้า ต้นไม้เขียวชอุ่มครับไรฝนไรหยัง นี่ปลานิล เจ็บเจ็บ พอได้อยู่ได้กินครับ
กับแก้มวันนี้
พอได้อยู่ได้กิน
เนี่ยวางไปทีละนะสดสดสดตัว
เออ
อันนี้แล้วก็อันนี้แขนไว้ปลดออก
ตัว มัดไว้แล้วมั้ง
ครับมัดแล้ว
โอเค
เนี่ยตั้งมันเนี่ย
นี่ครับ ปลาขาวตะเพียนครับปลานี่
โอ้แม่นี้อยู่
นี่ นี่